สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Generation Podcast วันนี้ลูกหมีไปเจอบทความหนึ่งมาที่คิดว่าเหมาะกับช่วงใกล้ฮาโลวีนนี้ บทความนี้ถูกโพสต์อยู่บนเว็บไซต์ Creepy Pasta Wiki ซึ่งคำว่า Creepy Pasta เนี่ยเป็นชื่อเรียกของเรื่องเล่าสยองขวัญ ตั้งแต่ภูตผีปีศาจ เหตุการณ์ลึกลับ รวมถึงวิดีโอเกมที่ถูกเล่าต่อซ้ำๆผ่านบนโซเชียลมีเดียนั่นเอง โดยบทความนี้เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เล่นเกม Super Mario 64 และได้เกิดเรื่องราวแปลกประหลาดขึ้น ใครที่เคยเล่นจนจบเกมแล้วคงรู้จักปราสาทลับหลังภาพวาดใช่ไหมคะ แต่รู้หรือไม่ว่าในปราสาทหลังนั้นเนี่ยซ่อนเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวเอาไว้ ตอนที่ฉันสมัยเด็กๆ ฉันชอบเล่นเกม Super Mario 64 มาก จำได้เลยว่าในตอนนั้นถ้ามีเวลาเมื่อไหร่ก็จะไปเล่นที่บ้านป้าของฉันอยู่เสมอ จนวันหนึ่งขณะที่ฉันกำลังนั่งดู YouTube อยู่นั้น จู่ๆก็มีโฆษณาปรากฏขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้ ซึ่งมันก็ทำให้ฉันตกใจพอสมควร อีกทั้งตัวโฆษณาก็ยังมีบรรยากาศอันน่าขนลุก ที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก ขณะที่ฉันกำลังจะกดปิดโฆษณาดังกล่าวไป ก็เหลือบไปเห็นว่ามันเป็นโฆษณาของเว็บไซต์ขายตลับเกม Super Mario 64 สภาพเหมือนใหม่ ซึ่งมันแปลกมากที่โดยปกติฉันมักจะไม่ค่อยเชื่อเว็บพวกนี้นัก แต่ในครั้งนี้ความรู้สึกโหยหาในอดีตกลับทำให้อยากซื้อมันซะอย่างนั้น แม้ว่าจะมีบางอย่างในใจจะเตือนว่าอย่าทำเช่นนั้นเลยก็ตาม ทั้งนี้ตัวเว็บก็ยังมีรูปแบบการขายที่ค่อนข้างพิลึก เพราะแทนที่เจ้าของเกมจะให้เราโอนผ่าน PayPal เขากลับต้องการให้ผู้ซื้อส่งซองที่บรรจุเงิน สิบ ดอลลาร์ ไปยังที่อยู่ที่ระบุในเว็บไซต์แทน และที่น่าแปลกไปกว่านั้นก็คือ เมื่อฉันพยายามเข้าเว็บไซต์นั้นอีกครั้ง หลังจากประสบปัญหาเกี่ยวกับตัวเกม หน้าเว็บไซต์ที่ว่านี้ก็หายไปแล้ว ไม่กี่วันหลังจากส่งเงินไป ฉันก็ได้รับพัสดุของเกม Super Mario 64 มา สิ่งแรกที่สังเกตเห็นหลังจากเปิดกล่องเลยก็คือ ตัวตลับเกมซึ่งถูกลอกสติกเกอร์มาริโอบนตลับออกไป และถูกแปะด้วยเทปกาวที่เขียนด้วยปากกามาร์กเกอร์ลงไปอย่างหยาบๆเป็นคำว่ามาริโอ ซึ่งมันทำให้ฉันรู้สึกหวั่นใจและรู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติ แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นและหวังว่าตัวเกมมันคงจะเล่นได้ ฉันเลยตัดสินใจว่าจะลองเล่นเกมดังกล่าวดู และฉันก็ใส่ตลับเกมลงในเครื่อง Nintendo 64 เมื่อเปิดเครื่องหน้าจอก็เปิดขึ้นมาพร้อมกับใบหน้ามาริโออันแสนคุ้นเคย ที่คุณสามารถยืดและบิดไปมาได้ตามใจชอบ มันทำให้นึกถึงความสนุกเมื่อตอนยังเด็ก จนฉันตัดสินใจลองเล่นไปเรื่อยๆ ด้วยการเลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่หูของมาริโอ และดึงให้ยาวขึ้นเหมือนกับหูของเอลฟ์ แต่ทันใดนั้นเองทีวีก็เกิดเสียงซ่าดังลั่นขึ้นมา ใบหน้าของมาริโอเริ่มบิดเบี้ยวและหมุนไปในลักษณะที่ผิดธรรมชาติอย่างน่าสะพรึงกลัว เสียงเอฟเฟกต์จากเกมเริ่มดังขึ้นเป็นจังหวะพร้อมกับเสียงซ่าๆ แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกมากที่สุดก็คือ เสียงกระซิบเบาๆเป็นภาษาญี่ปุ่นที่ดังขึ้นมา เสียงนั้นตะกุกตะกักและสะอื้น ราวกับคนที่กำลังทุกข์ทรมาน ฉันได้ยินเสียงเหล่านั้นซ้ำไปซ้ำมา และรู้สึกว่าเหมือนมีสายตาอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองมาจากหน้าจอ ฉันรีบปิดเกมทันทีด้วยความตกใจ แต่ก็รู้สึกได้ถึงความเย็นวาบที่วิ่งผ่านหลังคอ ฉันพยายามสงบสติอารมณ์และเปิดเกมใหม่ขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ฉันไม่กล้าแม้แต่จะมองใบหน้ามาริโอตรงหน้าเริ่มเกม ฉันรีบเลือกไฟล์ใหม่อย่างรวดเร็วและกดเริ่มเล่น เมื่อกดเลือกไฟล์ ตัวเกมก็ได้ข้ามบทพูดเปิดตัวของพีชและลานนอกปราสาทไป กลายเป็นเริ่มต้นฉากที่มีมาริโออยู่ในปราสาทเลยทันที แต่สิ่งที่ทำให้หลอนไปยิ่งกว่านั้นก็คือโบเซอร์กลับไม่ได้พูดอะไรกับฉันเลยแม้แต่น้อย ฉันพยายามไม่สนใจและบังคับเจ้ามาริโอต่อ แต่ก็สังเกตได้ว่าตัวเกมไม่มีเพลงประกอบ ทุกอย่างเงียบสนิทเกินกว่าที่ควรจะเป็น โทที่ควรจะอยู่กลับหายไปทั้งหมด ทิ้งไว้เพียงแต่ความว่างเปล่าอันน่าขนลุก นอกจากนี้ประตูเดียวที่สามารถเข้าไปได้คือประตูห้อง Bomb of Battlefield ส่วนประตูอื่นๆกลับไม่ตอบสนองต่อคำสั่ง เมื่อพยายามเปิดประตูอื่น มันเหมือนกับว่าประตูเหล่านั้นถูกล็อกอยู่ เมื่อฉันเดินเข้าไปก็พบกับภาพว่า Bomb of Battlefield แต่กลับไม่ใช่ภาพปกติอย่างที่เคยเล่น เพราะมันกลายเป็นภาพสีขาวล้วนทั้งภาพ ฉันจึงพยายามโน้มน้าวตัวเองต่อไปว่ามันเป็นแค่บั๊กละมั้งไม่น่าจะส่งผลอะไรกับ gameplay แต่ทันทีที่เดินเข้าไปในภาพ ทันใดนั้นภาพนั้นเปลี่ยนเป็นภาพ Lethal Lava Land เป็นภาพเปลวไฟที่มีรอยยิ้มอันแสนชั่วร้าย จากนั้นเมนูภารกิจก็ได้ปรากฏขึ้น แต่ทั้งนี้แทนที่ภารกิจจะมีชื่อว่า Bomb of Battlefield ภารกิจกลับถูกเขียนด้วยตัวอักษรสีแดงเข้มว่ากลับไปซะ อย่างไรก็ตามก็ไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้ฉันกดปุ่ม A แต่ในตอนนั้นมันเหมือนกับว่ามีแรงบีบคั้นบางอย่างบังคับให้ทำ เสียงหัวใจเต้นดังในหูขณะที่กดปุ่มลงไป รู้สึกเหมือนว่ากำลังเปิดประตูไปสู่ความมืดมิดที่ไม่อาจหันหลังกลับได้ เมื่อเริ่มภารกิจก็ได้มาอยู่ในด่านที่ดูเหมือนจะปกติดี จนฉันคิดว่าคงจะสนุกไปกับเกมวัยเด็กนี้ได้แล้ว แต่ทว่าเมื่อลองเล่นไปสักพักกลับเห็นลุยจิ ซึ่งมันทำให้ฉันนั้นตกใจสุดๆ เพราะตัวละครนี้ไม่เคยอยู่ในเกมนี้เลย อีกทั้งโมเดลของมันก็ไม่ใช่แค่เปลี่ยนสีของมาริโอด้วย แต่มันดูเหมือนเป็นโมเดลต้นฉบับเลยทีเดียว ในตอนแรกลุยจิเพียงแค่ยืนอยู่เฉยๆ แต่ทันทีที่ฉันขยับเข้าไปใกล้ มันก็เริ่มวิ่งด้วยความเร็วที่ไวจนคาดไม่ถึง ฉันเลยวิ่งตามไป แต่เรื่องที่น่าขนลุกก็คือระหว่างที่ตามมันอยู่ ทุกครั้งที่เก็บเหรียญได้ศัตรูและเพลงในเกมจะช้าลง ทิวทัศน์รอบข้างก็มืดลงและดูน่ากลัวขึ้น ซึ่งฉันก็เก็บเหรียญระหว่างทางไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเก็บครบห้าเหรียญ จู่ๆเพลงก็เงียบดับลงและเมื่อมองไปรอบๆ ศัตรูภายในเกมก็นอนตายเรียงกันบนพื้นในท่าทางที่น่าขนลุก ความหวาดกลัวทวีความรุนแรงขึ้นในใจ แต่ฉันก็ยังไล่ตามลุยจิต่อ ฉันวิ่งตามลุยจิขึ้นไปบนเนิน เมื่อถึงยอดก็พบว่าลุยจิได้หายไปแล้ว จะมีแต่กระท่อมเล็กๆที่อยู่หลังหนึ่งบนยอด โดยมันเป็นกระท่อมที่ดูแปลกตาสำหรับเกมมาริโอ คือมันทั้งเก่า ทรุดโทรม และผุพัง ราวกับว่ามันถูกทอดทิ้งมานานหลายปี แต่ทั้งนี้ไม่ว่าฉันจะกลัวแค่ไหน สุดท้ายฉันก็ให้มาริโอเดินเข้าไปในกระท่อมนั้นอยู่ดี ทันทีที่ประตูกระท่อมปิดลง ภาพลุยจิแขวนคอตายก็ได้ปรากฏขึ้น พร้อมกับเสียงคอร์ดอันแสนน่าสะพรึง เสียงของมันคล้ายกับเสียงกรีดไวโอลินที่เล่นพร้อมกับเสียงทุบเปียโน แล้วมาริโอก็ทรุดตัวลงคุกเข่า พร้อมร้องไห้ประมาณ ห้า นาที จากนั้นหน้าจอก็จางหายไป เมื่อหน้าจอกลับมาฉันก็พบว่าตัวเองกลับมาที่ปราสาทอีกครั้ง โดยที่ตัวละครมาริโอที่ฉันเล่นถูกดีดออกมาจากภาพวาด จากนั้นภาพก็ได้เปลี่ยนจากรูปเปลวไฟกลายเป็นรูปลุยจิแขวนคอตาย อีกทั้งห้องที่ฉันออกมาก็เปลี่ยนไป กลายเป็นโถงทางเดินเล็กๆ ซึ่งมีโทสที่ไร้หน้าและสวมชุดคลุมสีขาว ยืนเรียงกันอยู่ตามทาง และนอกจากภาพลุยจิแขวนคอตายแล้ว เมื่อฉันเดินตามทางไปเรื่อยๆ ก็ไปเจอเข้ากับภาพหนึ่ง ภาพนี้ทำให้รู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก โดยมันเป็นภาพครอบครัวของฉันเอง ภาพนี้ไม่ได้ถ่ายในสมัยที่ Super Mario 64 ถูกปล่อยออกมา แต่เป็นภาพที่ฉันเพิ่งถ่ายไปเมื่อไม่นานมานี้ ฉันพยายามเอื้อมมือไปปิดสวิตช์เครื่อง เอ็น หกสิบสี่ เพราะรู้สึกว่าทนเล่นต่อไปไม่ไหวแล้ว อย่างไรก็ตามเมื่อกดปิดตัวเกมก็ยังคงเปิดอยู่ ฉันเลยกดสวิตช์กลับไปกลับมา แต่ก็ไม่ได้ผล แม้ว่าจะถอดปลั๊กออกหน้าจอของเกมก็ยังคงอยู่ ด้วยเหตุนี้ฉันเลยจำใจต้องเล่นเกมนี้ต่ออย่างไม่มีทางเลือก เพราะไม่สามารถปล่อยให้หน้าจอมันทำงานตลอดไปได้ ดังนั้นฉันเลยควบคุมเจ้าตัวละครมาริโอต่อ โดยให้มันกระโดดเข้าไปในภาพครอบครัวของฉัน ซึ่งเมื่อเข้าไปภารกิจที่เหลืออยู่นั้นเป็นเพียงภารกิจเดียว นั่นก็คือภารกิจจงวิ่งอย่าเดิน ภารกิจพามาในด่านทางเดินที่ถูกน้ำท่วมพร้อมกับแพลตฟอร์มที่ลอยอยู่ในน้ำ ซึ่งมาริโออยู่บนแพลตฟอร์มหนึ่ง จากนั้นกล้องก็หันไปแสดงสิ่งที่อยู่ข้างหลัง มวลดำที่เงียบสงัดกำลังค่อยๆเคลื่อนมาหามาริโออย่างช้าๆ มันเป็นสิ่งที่ดูไม่ออกว่าเป็นอะไร ไม่แม้แต่จะเป็นกราฟิกที่เสร็จสมบูรณ์ เป็นเพียงมวลดำก้อนใหญ่ๆที่ไล่ตามมาอย่างช้าๆ ฉันจึงเริ่มกระโดดจากแพลตฟอร์มหนึ่งไปอีกแพลตฟอร์มหนึ่งอย่างไม่มีเป้าหมาย วิ่งไปเรื่อยๆเพื่อหนีสิ่งที่มืดมิดกำลังค่อยๆเร่งความเร็วขึ้น ฉันวิ่งหนีอยู่นานราวกับไม่มีที่สิ้นสุด จนในที่สุดมันก็ไล่ตามทันมาริโอและกลืนกินเข้าไปในความมืด มาริโอไม่กรีดร้องหรือขัดขืนใดๆ จากนั้นมาริโอก็ถูกดีดออกมาเป็นภาพวาดอีกครั้ง และเสียชีวิตไปหนึ่งในสามของจำนวนชีวิตทั้งหมด อีกทั้งสภาพห้องก็ยังเปลี่ยนแปลงไปโดยเหลือโทษเพียงบางส่วนเท่านั้น ส่วนภาพครอบครัวของฉันก็ยังวางตำแหน่งเดิม แต่ภาพกลับสยดสยองมากยิ่งขึ้น กลายเป็นภาพร่างกายของฉันและครอบครัวที่กำลังเน่าเปื่อยอยู่ ซึ่งมันสมจริงมากเกินกว่าจะเป็นภาพที่ถูกโฟโต้ชอปมา หรือพูดง่ายๆก็คือ มันเหมือนมีคนเอาศพเรามาถ่ายจริงๆเลยด้วยซ้ำ ต่อมาฉันก็ได้กระโดดเข้าไปในภาพนั้นอีกครั้ง ในครั้งนี้มีเพียงภารกิจเดียวเหมือนเดิม แต่เป็นภารกิจฉันอยู่ตรงนี้ ฉันได้เลือกกดภารกิจและเตรียมใจที่จะเจอกับเรื่องราวอันแสนเลวร้าย เมื่อเข้ามาในด่านมาริโอก็ถูกโยนลงมาในห้องเล็กๆ มืดๆห้องหนึ่ง ที่มองไม่เห็นทางออกโดยภายในห้องนั้นว่างเปล่า จะมีก็แต่ปีศาจเปียโนที่อยู่มุมห้อง และเมื่อฉันพยายามเข้าไปใกล้ๆ มันก็เริ่มไล่ล่าฉัน น่าแปลกที่ฉันไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย ฉันเลยไม่มีทางเลือกนอกจากต้องยอมให้มันฆ่า เมื่อเลือดของมาริโอหมดลง แทนที่เกมจะขึ้นแอนิเมชันการตายแบบปกติ ตัวเกมกลับตัดฉากไปที่ภาพของมาริโอที่กำลังถูกกัดกินโดยปีศาจเปียโน จนอวัยวะภายในและเลือดไหลกองออกมาบนพื้น จากนั้นกล้องก็แพนไปที่มุมมองด้านบนของศพ ต่อด้วยการบรรเลงเพลง Merry Go Round ขณะเปลี่ยนฉากจากภาพศพในเกม ไปเป็นภาพวาดที่ดูเหมือนจริงของศพของมาริโอในมุมมองเดียวกับภาพในเกม ซึ่งมันน่าขนลุกมากจนฉันร้องไห้ออกมาเบาๆขณะที่มองภาพนั้น ฉันเสียชีวิตอีกหนึ่งชีวิต ภาพถ่ายของครอบครัวของฉันก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ภาพยิ่งเน่าเปื่อยกว่าเดิม อยู่ๆมุมมองของเกมก็ซูมเข้าไปในภาพวาดจนเหมือนฉันกำลังวาร์ปอีกครั้ง เมื่อฉันเข้ามาในภาพก็เห็นปราสาทของเจ้าหญิงพีชกำลังพังทลาย สนามหญ้าไฟไหม้ ท้องฟ้าดำสนิท เสียงหัวเราะของโบเซอร์เล่นวนลูปไปมาเป็น background ราวกับกำลังล้อเลียนฉันว่าคุณช่วยเธอไว้ไม่ได้หรอก ช่วงเวลาดังกล่าวดำเนินไปอย่างยาวนาน จนกระทั่งภาพในเกม close up ไปที่ใบหน้าของเจ้าหญิงพีชพร้อมกับเสียงกรีดร้องดังลั่น ใบหน้าของเธอมีปากที่เปิดกว้างเหมือนกับกำลังกรีดร้อง ส่วนดวงตาของเธอก็กลายเป็นรูโบที่ดำสนิท ทันใดนั้นฉันก็ถูกดีดออกมาจากภาพวาดอีกครั้ง คราวนี้โทษหายไปจนหมด และภาพครอบครัวของฉันก็ดูน่าสยดสยองมากๆ แมลงวันกำลังคลานในรูบนเนื้อของพวกเรา อวัยวะภายในไหลออกจากร่างกาย ดวงตาของพ่อฉันก็ห้อยออกมาจากเบ้าตา มันน่ากลัวเกินกว่าที่จะทนได้ แต่บางสิ่งก็ยังคงกระตุ้นให้ฉันเล่นต่อ ฉันกระโดดเข้าไปในภาพวาดนั้นอีกครั้ง และในตอนนี้ฉันก็เหลือเพียงชีวิตเดียวแล้ว ครั้งนี้ไม่มีชื่อภารกิจ มีเพียงช่องว่างที่เคยเป็นชื่อภารกิจ ซึ่งเมื่อกดเลือก มาริโอก็ถูกโยนลงมาเกาะเล็กๆกลางทะเล โดยมันมีป้ายป้ายหนึ่งปักอยู่ ซึ่งเขียนว่า ดำลงไปซะ ซึ่งฉันก็ทำตามที่มันเขียนและดำลงไปในทะเล เมื่อดำลงไปก็พบว่ามหาสมุทรนั้นช่างดำมิดและว่างเปล่า ไม่มีปลาแม้สักตัวเดียว ฉันไม่เห็นอะไรเลยนอกจากมาริโอ ฉันว่ายลงไปเรื่อยๆประมาณสักสิบนาทีได้ จนในที่สุดก็ตัดสินใจว่ากลับขึ้นมา ทันทีที่ฉันจะหันกลับไป อยู่ๆก็มีปลาไหลตัวใหญ่โผล่มาจากไหนไม่รู้เขมือบมาริโอเข้าไปทั้งตัว ทั้งหมดมันเกิดขึ้นเร็วมากจนฉันไม่แน่ใจว่าฉันเห็นอะไร หน้าจอ game over ไม่ปรากฏขึ้น แต่หน้าจอค่อยๆจางหายไปแทน ภาพถ่ายของครอบครัวของฉันก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้ภาพถ่ายเหลือเพียงโครงกระดูกแล้วมันดูเหมือนจริงมากๆ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือ ฉันไม่สามารถขยับกล้องไปไหนได้ เหมือนกับถูกบังคับให้มองแต่ภาพนั้น ฉันลองปิดเกมและเปิดใหม่อีกหลายครั้ง โดยเลือกไฟล์เซฟเดิม แต่ทุกครั้งที่เข้าไปตัวเกมก็จะปรากฏรูปโครงกระดูกของครอบครัวฉันทุกครั้ง จนท้ายที่สุดแล้วฉันก็ยอมแพ้และเลือกไปเล่นไฟล์เซฟอื่น ซึ่งมันก็เหมือนเดิมก็คือตัวเกมก็จะปรากฏเป็นภาพโครงกระดูกนั้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ภาพกลับมีการจัดวางตำแหน่งที่ต่างออกไป เหมือนกับพวกเขาเป็นครอบครัวอื่นที่ไม่ใช่ครอบครัวของฉันแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวในวันนี้ หากใครชอบก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง The Generation กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เกมใหม่ๆ วันนี้ลูกหมีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ